สวัสดีค่ะ วันนี้ MUT Channel กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราได้นำลูกกระทิงน้อยในป่าใหญ่มาสู่รั้วมหาลัยมหานครของเรานะคะ ซึ่งลูกกระทิงน้อยได้ประสบอุบัติเหตุ และได้นำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์มหานครของเราค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปคุยกับคุณหมอที่นำลูกกระทิงน้อยมาดีกว่าค่ะ
อ๋อครับผมนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนนะครับเป็นนายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็เป็นศิษย์เก่าของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับ รุ่นที่5รุ่นที่5
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าวันนี้มาทำอะไรอะคะ
วันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อประมาณ1สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านะครับได้ไปพบลูกกระทิงตัวหนึ่งนอนตกร่องน้ำอยู่ แล้วก็เบื้องต้นเจ้าที่ก็ได้ไปช่วยมาก็พบว่าบริเวณขาหลังเขาเนี่ยเป็นอัมพาตไม่สามารถใช้งานได้ก็คือไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ นะครับผมก็เลยรีบรุดเข้าไปดูก็พบว่า ลูกกระทิงตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกระทิงเพศเมียอายุประมาณ2เดือน นะครับลักษณะก็คือขาหลังเป็นอัมพาตแล้วก็ใช้งานไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่มีความรู้สึกเลย นะครับก็ไปดูก็พบว่า บริเวณสันหลังของเขาเนี่ยมีร่องรอยของการกระทบกระเทือนนะฮะจะเห็นได้ชัดว่ามีรอย โดนเตะหรือโดนกระแทกอย่างจังแล้วก็บริเวณสันหลังด้านขวาเนี่ย ช่วงท้ายด้านขวาเนี่ยบวมมากนะครับซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ลูกกระทิงตัวนี้เนี่ย ใช้งานขาหลังไม่ได้จนถึงในระดับที่เป็นอัมพาต นะครับเพราะงั้นเราก็เลยสันนิษฐานว่าเหตุใดหรือเหตุจูงใจอะไรใดบ้างที่ทำให้ลูกกระทิงตัวนี้บาดเจ็บเช่นนี้ นะครับก็พบว่า เขาลงมากับฝูงลงมาหากินกับพ่อแม่พี่น้องเขานะฮะแล้วอาจจะตกใจอะไรบางอย่างอาจจะเสียงสุนัขไล่หรืออาจจะตกใจอะไรสักอย่างก็ทำให้ฝูงต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่า ทีนี้เจ้าลูกกระทิงตัวนี้เนี่ย ปรากฏว่าเวลาที่เขาเดินหากินโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะเดินใต้ท้องแม่ใต้ท้องพี่น้องนะครับแล้วเวลาที่ตกใจเนี่ยเขาอาจจะวิ่งใต้ท้องพ่อแม่พี่น้องนี่แหละฮะแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุโดนเตะเข้า บริเวณสันหลังนะฮะก็เลยทำให้เกิดการบาดเจ็บอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับเพราะงั้น ทางผมเองเนี่ยเบื้องต้นก็ได้ให้การรักษาเบื้องต้น นะฮะเรื่องของการให้ยาปฏิชีวนะยาลดการอักเสบให้ยาลดบวมต่างๆนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นว่า ก็มีการประเมินก็มีการปรึกษากับทางท่าน คณบดีคณะสัตวแพทย์นะครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเราจะมีทางในการวินิจฉัยหรือตัดสินใจยังไงได้บ้าง นะครับซึ่งลักษณะของสัตว์ป่าที่มีลักษณะอัมพาตแบบนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ย การช่วยเหลือมักจะไม่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างยากในการช่วยเหลือเพราะก็เป็นสัตว์ป่าด้วย นะครับแล้วอาการบาดเจ็บก็จะรุนแรงแต่บังเอิญเจ้ากระทิงตัวนี้เนี่ย สันหลังเขาเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนในระดับที่ขาหน้าเขายังทำงานได้อยู่ นะฮะแล้วก็เขายังสามารถควบคุมการ ปัสสาวะการอุจจาระได้อยู่เพราะฉะนั้นยังถือว่ายังพอมีโอกาสนะอาการบาดเจ็บไม่ถึงกับเลวร้ายมากนัก นะฮะประกอบกับตัวเขาเองเนี่ยก็มีกำลังใจที่ดีนะเขาพยายามที่จะกินพยายามที่จะลุกขึ้นยืนเพราะฉะนั้น ด้วยความรุนแรงที่มันยังพอมีโอกาสกับกำลังใจของตัวกระทิงเนี่ย นำมาสู่การตัดสินใจว่าเราควรจะช่วยเหลือเขาต่อ นะครับว่าจะช่วยเหลือยังไงนะครับก็เลยปรึกษากับทางท่านคณบดีว่าทางคณะสัตวแพทย์ ของ Mahanakorn เนี่ยยินดีที่จะ ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในการดูแลเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเรามี MOU ร่วมกันนะฮะบันทึกข้อตกลงทางวิชาการร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับเรื่องของการดูแลในเชิงวิชาการดูแลสุขภาพสัตว์อะไรต่างๆนะครับก็เลย คุยกับอาจารย์ว่าคงจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือ นะฮะระหว่างกันนะครับ
ค่ะแล้วคุณหมอมีแนวทางการรักษายังไงคะของลูกกระทิงตัวนี้
สำหรับแนวทางการรักษานะฮะตัวกระทิงตัวเขาเองเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์นะฮะเป็นสัตว์ที่มีคุณค่ากับการอนุรักษ์เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นในเมื่ออาการบาดเจ็บเขายังพอมีทางที่จะช่วยเหลือได้ในเมื่อตัวเขามีกำลังใจที่จะอยากอยู่รอดนะเพราะฉะนั้นในทางในการรักษามันก็จะมีหลักๆจะมี2วิธี หนึ่งก็คือการรักษาโดยอายุรกรรมก็คือการให้ยานะฮะไม่ว่าจะเป็นยาพวกสเตียรอยด์หรือยาลดการบวมนะครับกับ2ก็คือเรื่องของการศัลยกรรมก็คือการผ่าตัด นะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะตัดสินใจใช้วิธีไหนในการรักษาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยจะต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยมีคณาจารย์มีบุคลากรที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านนะรวมถึงการวินิจฉัยโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์หรือเครื่องอัลตราซาวด์ต่างๆนะครับก็สามารถ ช่วยเหลือเขาได้นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยในกรณีของสัตว์ป่าเองเราก็มีแพทย์ทางเลือกเหมือนกัน นะฮะนอกจากการรักษาโดยอายุรกรรมแล้วโดยศัลยกรรมแล้วก็ยังมีการรักษาโดยการฝังเข็มนะฮะหรือใช้ไฟฟ้ากระตุ้น ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถที่จะ ทำให้ตัวเขาเนี่ย ทำให้ระบบการทำงานของตัวเขาเนี่ยกลับมาได้ดังเดิมอีกครั้งเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ปรึกษากับทางอาจารย์ก็เห็นว่าที่นี่เนี่ยมีความพร้อม นะฮะแล้วก็ไม่ไกลจากป่าเขาแผงม้าที่เดินทางมาที่นี่แล้วก็มีนิสิตนักศึกษา มีสถานที่ที่เหมาะสมกับการดูแล ลูกกระทิงตัวนี้เป็นอย่างดีโดยที่เขาไม่เครียดแล้วก็ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน นะครับจึงเป็นที่มาว่าทางกรมอุทยานก็ได้ทำหนังสือมาถึงมหาวิทยาลัยนะฮะเพื่อขอความร่วมมือนะจึงเป็นที่มาของการเดินทางมาวันนี้เพื่อที่จะหาทางในการช่วยเหลือลูกกระทิงตัวนี้ครับ
ค่ะการที่หมอล็อตเอาลูกกระทิงมารักษาที่ Mahanakorn เนี่ยค่ะทาง Mahanakorn มีศักยภาพในการดูแลลูกกระทิงอย่างไรบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนำนิดนึงว่า กระทิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวหรือว่าตระกูลเดียวกับพวกวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวไทยหรือว่าวัวสายพันธุ์ต่างประเทศก็ตามทั้งวัวเนื้อวัวนมเพราะฉะนั้น คณะสัตวแพทย์ของเราเนี่ยก็มีการ ให้บริการวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์เล็กโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ ซึ่งถามถึงศักยภาพของโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่เนี่ยก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องม้านะครับเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพพอเพียงพอที่จะรักษาได้ ก็ผมเองเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์จากหมอล็อตเมื่อสัก วันสองวันก่อนเนี่ยว่ามีลูกกระทิงประสบปัญหาจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามซึ่งเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยเดินไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นลูกกระทิงแล้วก็อาจจะมีภาวะที่ขานะครับมีปัญหาแล้วเขายังดื่มนมแม่เขาก็เลยยิ่งอ่อนแอเราก็เลยให้นำเข้ามาที่คณะเราซึ่งเบื้องต้นเนี่ยศักยภาพของเราเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีเช่นเครื่องเอ็กซเรย์นะครับซึ่งเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ที่สามารถเนี่ยหิ้วไปที่ไหนก็ได้นะครับไปถ่ายเอ็กซเรย์ภาพเอ็กซเรย์ด้านนอกสถานที่ได้เราก็จะวินิจฉัยเบื้องต้นว่ามันเกิดปัญหากับขาเนี่ยเกิดเพราะอะไรนะครับหลังจากนั้นก็จะมีคณะเราเรียกว่าทีมสัตวแพทย์นะครับซึ่งเรามีทั้งอาจารย์นะครับทั้งตัวหมอแล้วก็นักศึกษาที่คอยดูแลฝึกงานเราก็จะเตรียมคอกไว้ให้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองถ่ายดูว่าบริเวณด้านนี้เราก็จะเตรียมไว้ให้เขาซึ่งเราคาดว่าเราน่าจะทำการรักษาได้นะครับตามศักยภาพที่เรามีอยู่ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นค่อนข้างสูง
ค่ะการที่มีสัตว์ป่าเข้ามาในรั้วของมหานครเนี่ยค่ะ อาจารย์คิดว่านักศึกษาของมหานครจะได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนี้มั่งคะ
ครับก็ขอเกริ่นนำอีกแล้วนะครับอีกนิดนึงคือคณะสัตวแพทย์เราเนี่ยเราเปิดสอนในหลายสาขาวิชาซึ่งสาขาวิชาหนึ่งก็คือสาขาวิชาสัตว์ป่าซึ่งเราสอนอยู่นะครับมีอาจารย์ประจำที่มีความรู้ความสามารถ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วเนี่ยการฝึกปฏิบัติจริงๆเกี่ยวกับตัวสัตว์ป่าเนี่ยจะต้องออกไปนอกสถาบันเช่นไปตามสวนสัตว์นะครับไปตามวนอุทยานแห่งชาติที่มีสัตว์ป่าแล้วก็ไปกระทำกับตัวสัตว์ไปรักษาไปอะไรอยู่ตรงนั้นอันนี้การมีสัตว์ป่าซึ่งตัวอย่างเช่นลูกกระทิงตัวนี้เข้ามาเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีมาก ถึงผมจะเคยบอกว่ากระทิงก็เหมือนกับวัวบ้านทั่วๆไปแต่สิ่งที่มันต่างไปคือพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นวัวบ้านหรือวัวไทยที่เราดูอยู่เนี่ยเรารักษาได้ก็จริงมันก็รักษาเหมือนกันนะครับแต่ว่าการนี้เราจะเรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องต่างจากสัตว์บ้านหรือว่าวัวบ้านทั่วไปนะครับปกติถ้าเขาดื่มกินอาหารหรือว่าจะ เรียนการเป็นอยู่ต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากสัตว์บ้านทั่วๆไปเขาจะต้องมีที่จำเพาะนะครับเรื่องของเสียงเรื่องของแสงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องให้เหมาะสมแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยมักจะกลัวคนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปทำอะไรกับเขาก็ตามเนี่ยก็จะต้องหนึ่งมีคนน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าไปอยู่ในที่ที่สงบเงียบที่สุดเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นคือการเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์นะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่า และหลังจากรักษาหายแล้วเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาเขากลับเข้าไปในป่า ซึ่งก่อนจะกลับเข้าไปไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายไม่ใช่ว่าอยู่ๆหายเสร็จแล้วจะปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ก็ต้องให้เขาไปเรียนรู้วิธีการดำรงชีวิตอยู่ในป่าให้ได้ด้วย ไม่มีใครป้อนอาหารแล้วนะ ไม่มีใครเอาน้ำมาให้กินแล้วนะ จะอยู่อย่างไรนะครับ นั้นถือว่าเป็นประโยชน์ครับ แล้วก็มีความแตกต่างนะครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงที่ไปเอารับตัวมาเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนมีรอยถูกเหยียบอย่างเงี้ย ก็ขาหลังเขาก็ใช้ไม่ได้ตั้งแต่ตอนที่เอามา
รอยถูกเหยียบนี่คิดว่าไปโดนอะไรเหยียบมา
อาจจะถูก ตัวเต็มวัยนะครับในฝูงเนี่ยเหยียบ เพราะ เนื่องจากอุบัติเหตุ เพราะว่าธรรมชาติของกระทิงเนี่ยเวลาเขาเคลื่อนย้ายหากินหรือว่าเขาตกใจเนี่ยเขาจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ แล้วลูกกระทิงเนี่ยมักจะวิ่ง ลอดท้องแม่ นั้นโอกาสที่จะพลาดล้มแล้วก็ถูกเหยียบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่าย นะในกรณีเคสอย่างนี้ก็ มันเป็นไปได้นะครับในพื้นที่
อันนี้คือเขาพยายามจะลุกขึ้นด้วยขาหน้าเหรอคะ
ครับก็ขาหน้าก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็แข็งแรงแล้วก็กำลังใจของน้องกระทิงค่อนข้างดี ครับ
ค่ะ จากนี้ไปลูกกระทิงน้อยก็จะได้รับการดูแลรักษาจากโรงพยาบาลสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครของเราต่อไป ครั้งหน้าเรามาติดตามดูกันว่าอาการของเจ้ากระทิงน้อยจะมีพัฒนาการอย่างไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ